เมื่อกี้ก็มีผู้หญิงคนนึงนะ ก็มาเม้นเราด้วยคำพูดที่ บูลลี่เราแล้วก็ไม่สุภาพมากๆเลยนะ เราอ่านแล้วก็รู้สึกแย่นะ บางทีเราก็ไม่อยากจะเปิดไปอ่านคอมเมนต์เลยนะ ซึ่งอ่านแล้วบางคำพูดนี่มันก็เราคิดว่ามัน มันก็ไม่ได้ตรงกับที่เราเป็นนะนะ ก็เขาก็เม้นว่าคนที่บ้านไม่ว่าเหรอคะ มาทำแบบนี้คือมันเขาใช้คำว่าน่ากลัว เออ ซึ่งแบบว่า เรา เราคือเราอะ เรารู้สภาพตัวเราเองว่า คือเราไม่ใช่คนที่น่ากลัวอย่างที่เขาบอก คือคนมาเห็นเราเนี่ย บางทีเราไปเดินน่ะ ไปเดินตามที่สาธารณะเนี่ย คนอื่นที่เขาเห็นเราก็ปกติอะเราก็ไม่ใช่แบบว่าน่ากลัวถึงขนาดที่ว่านะ แล้วก็คอมเมนต์ถ้าแบบว่าถ้าคอนเทนต์เราเป็นคอนเทนต์ที่ที่อย่างที่เขาว่าอย่างเงี้ย คือ คือคนอื่นเขาคงไม่ อ่าไม่มามีส่วนร่วมกับคอมเมนต์เราหรอกเนาะหลายคนเลยนะ อืม เราก็คิดว่าไอ้ตรงนี้คือเป็นการที่แบบว่าบูลลี่กันนะนะ เราก็ อันนี้คือเราก็ฟ้องหมิ่นประมาทได้นะ ถ้ามันเม้นแบบนี้เราก็แคปข้อความไว้แล้วนะ คือไม่ใช่ว่านึกจะเม้นอะไรก็เม้นตามที่คุณ ตามความอคติของคุณนะนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาก็บอกว่าแก่แล้ว คือทำตัวแบบว่าไม่เหมาะสม เราก็ คือเราก็เข้าไปดูเขานะ เราก็คิดว่าถึงแม้ว่าเขาจะอายุน้อยกว่าเราอะ ถึงแม้ว่าอย่างนั้น แต่ว่า อ่าตามความคิดของเราอะนะ ความรู้สึกของเราเราว่าเรายังหน้าตาดูเด็กกว่าเขาอะคือคนเราอะถ้าไม่นับถึงอายุอะ ไม่นับถึงอายุเนี่ย ก็แก่หรือไม่แก่เนี่ย บางทีก็ไม่ต้องไม่บางทีก็ไม่ดูที่อายุเสมอไปนะ ก็ดูที่แบบว่าอ้าวเขาอาจจะแบบหน้าเด็กกว่าคุณก็ได้นะ ถึงเขาจะแก่แต่บางทีเขาอาจจะหน้าตาดูอ่อนวัยกว่าคุณก็ได้อะไรเงี้ย เออ เราก็ตอบเขาไปว่าทำไมอ่าเราก็ตอบเขาไปว่า แล้วที่บ้านคุณไม่ไม่ได้ว่าคุณเหรอที่ว่ามาเม้นคนอื่นไร้มารยาทอย่างเงี้ย เราก็บอกเขาไปว่าควรจะอบรมมารยาทด้วยนะ ก่อนจะมาเม้นคนอื่น และอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าที่เขาบอกว่าเราแก่แล้วเนี่ย เราก็บอกว่า แล้วคุณไม่ส่องกระจกก่อนมาเม้นคนอื่นเหรออะไรอย่างเงี้ย อืม บางทีอ่ะ เอ่อเราว่าคุณยังดูหน้าสูงวัยล้ำกว่าเราตั้งเยอะ แล้วคุณมาว่าเราว่าเราแก่ทำอะไรดูไม่เหมาะสม บางทีอะ คนที่มาว่าเราอ่ะ เราคิดว่าบางทีเขายังหน้าถึงเขาจะอายุน้อยกว่าเรา แต่เราดูหน้าเขายังสูงวัยล้ำกว่าเราตั้งเยอะอะไรอย่างเงี้ย อืม เราก็เออ คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาคอมเมนต์อย่างนี้ทำไมนะ และอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่ญาติผู้ใหญ่ด้วยอ่ะเขาไม่ใช่ญาติผู้ใหญ่เราที่จะ มีสิทธิ์มาตักมาตักเตือนอะไรเราอ่ะ คือถ้าเป็นคนมีมารยาทอ่ะ ถึงเขาจะเห็นว่าไม่เหมาะสมอ่ะ เขาก็ควรจะใช้คำพูดที่สุภาพนะในการตักเตือนนะ หรือไม่ก็ ก็เลื่อนผ่านไปนะ คือคนที่จะจะตักเตือนด้วยคำพูดแบบนี้ได้อะส่วนใหญ่ก็ควรจะต้องเป็นญาติผู้ใหญ่ที่สนิทกันนะ ส่วนคนนอกที่ไม่แบบไม่เคยรู้จักกันเนี่ย เราคิดว่าไร้มารยาทมากเลยนะ อืม ก็ควรจะก็ควรจะต้องไปอบรมมารยาทบ้างนะ คือ เราเท่าที่เราสังเกตนะนะ คนที่ผู้หญิงที่เขาสวยๆอะ โปรไฟล์ดีๆอะไรเงี้ยเขามักจะมีจิตใจดีๆนะ แล้วเขาก็แทบจะไม่มาคอมเมนต์เขาไม่มาเสียเวลาคอมเมนต์ว่าคนอื่นหรอกอะไรเงี้ยเขาก็เอาเวลาไปทำ ชีวิตตัวเองให้มีประโยชน์ให้มีค่านะ ไม่ต้องมาเสียเวลาในการแบบว่าเม้นว่าให้คนอื่นเขารู้สึกแย่นะ เราก็ไม่รู้ว่าเขา รู้สึกยังไงในการที่มาเม้นให้คนอื่นเขารู้สึกแย่ คือควรจะไปขัดเกลาจิตใจตัวเองให้สูงขึ้นได้แล้วนะ คือถ้าไม่ ไม่ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลื่อนผ่านไปนะ ไม่ควรจะมาหยุดให้คนอื่นเขารู้สึกแย่ บางทีเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกแย่นะ เราก็คิดว่าเราอยากจะถามว่าคุณจะทำทำไม คุณมีความสุขเหรอในการว่าให้คนอื่นเขารู้สึกแย่ แล้วเราอ่ะ เราจะบอกว่าเราก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดเลยนะ คือ อ่าที่เขาใช้คำที่มันแบบมันเกินเกินไปสำหรับเราอ่ะ คนที่เขามีจิตใจสูงอ่ะ เขาไม่สามารถจะใช้คำนี้ในการเม้นคนอื่นได้หรอกนะ คือ เอ่อเราจะบอกว่านับวันนี้นับวันเนี่ย คนยิ่งจะมีจิตใจที่แบบว่า ไหลลงต่ำเรื่อยๆเลยนะ เอ่อบางที ขาดแบบว่า ขาดความเห็นใจคนอื่นอ่ะ ขาดเมตตาต่อคนอื่นอ่ะ คือบางทีก่อนจะเม้นเนี่ยควรจะมีความรู้สึกเห็นใจคนอื่น ความเมตตาก่อนจะเม้นอะไรอ่ะ มันควรจะมีทำจิตใจที่สูงก่อนทำจิตใจที่ดีก่อน ก่อนที่จะไปเม้นคนอื่น อย่าไปเม้นคนอื่นด้วยอคติอ่ะ ไม่ควรจะเอาอคติส่วนตัวไปเม้นเขานะ คือถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะนะ อืม ก็ ถ้า อ่า ถ้ายังไม่มีมารยาทในการคอมเมนต์ก็เอ่ออบรมมารยาทก่อนแล้วค่อยมาเม้นก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย อืม